ช่วงทำอะไรทำจริง สนับสนุนโดยรองเท้านักเรียนnanyang
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพวกเราในช่วงทำอะไรทำจริงครับ วันนี้มีข่าวดีมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วครับ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้กำลังมีแคมเปญดีๆนะฮะ เพียงแค่เพื่อนๆใส่nanyang ปั๊บนะฮะ ก็ลุ้นรับของอินเทรนด์สุดฮิปปุ๊บเลยครับ
ใช่ครับ ก็ลุ้นกันง่ายๆนะเมื่อเพื่อนๆนะฮะซื้อรองเท้านักเรียนnanyangรุ่นใดขนาดใดก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ NY เว้นวรรคตามด้วย รหัส 8 หลักมุมขวาล่างบนคูปองที่อยู่ในกล่องรองเท้านะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อจังหวัดที่คุณอยู่ส่ง SMS มาเลยครับที่ 4504333 ครับ
ใช่แล้วครับผมนะฮะ แล้วก็ส่งได้ตั้งแต่วันนี้นะฮะ จนถึงวันที่ 4 พฤษภาคม 2553 เท่านั้นนะครับ แต่เพื่อนๆนะฮะจะต้องเขียนชื่อนามสกุล พร้อมเบอร์โทรศัพท์บนคูปองให้ชัดเจนนะฮะ แล้วเก็บไว้ให้ดีครับเผื่อจะได้เป็นหนึ่งในผู้โชคดีจากnanyangนะครับ เพราะผู้โชคดีมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล1ใน5 gadget สุดฮิปทั้ง iPod Touch คอมพิวเตอร์เน็ตบุ๊กกล้องดิจิตอล LCD TV 32 นิ้ว และเกม PlayStation 3 โดยพวกเราพิธีกรรายการรถโรงเรียนจะไปร่วมลุ้นและมอบโชคให้เพื่อนๆกันถึงที่ด้วยเกมมันๆ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.nanyang.co.th
ตอนนี้นะฮะก็มีคนส่ง SMS เข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ยังไงก็รีบหน่อยนะครับ nanyang แจกจริงทุกสัปดาห์
นันยางแจกจริงทุกสัปดาห์ และเรานะฮะจะไปแจกให้คุณถึงที่อย่างแน่นอนนะครับ